สวัสดีครับทุกคนอยู่บนถนน 33 สุวรรณศรนะครับ เป็นขาที่มุ่งหน้าอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เส้นทางนี้นะครับมาจากกบินทร์บุรีนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แต่ว่าเมื่อข้าม คลอง แควพระปรงนะครับ มาแล้วก็จะเป็นเขตพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งตอนที่แล้วได้นำเสนอบริเวณแยกเขาสิงโต หรือว่าที่เป็นจุดไฮไลท์ก็คือ บริเวณสกายวอล์กเขาสิงโตนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนวิกฤตนะครับ ตอนนั้นกำลังเฟื่องฟูเลย หลายคนก็ตื่นเต้นมีการออกสื่อมากมาย ทั้งสื่อโซเชียลแล้วก็สื่อแผ่นพิมพ์แผ่นพับนะครับ ที่เป็น เรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ของทางจังหวัด นั่นคือแยกเขาสิงโตนะครับ หรือว่าแยกบ้านแก้งนะครับ ซึ่งมีสถานีรถไฟบ้านแก้งด้วย ซึ่งออกมาจากกบินทร์บุรีนะครับ ก็จะมาจอดที่สถานีรถไฟบ้านแก้งครับ ในตอนนี้นะครับจะเป็น แยกศาลาลำดวนนะครับ ซึ่งเป็น เขตตำบลนะครับกับ เขตเทศบาลนะครับ ซึ่งจะมี2ศาลาลำดวนอยู่ที่นี่นะครับ ไฮไลท์ของถนนสุวรรณศรหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข33 ช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็น โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะครับ หรือว่าที่เคยออกข่าวเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ10 กว่าเลยแหละ ก็เป็นโรงเรียนสอนควายนะครับ จริงๆแล้วสอนทั้งควายและคนนะครับ ความหมายก็คือสอนคนให้รู้จักใช้ควายในการทำนานะครับ ซึ่งเป็นโครงการนะครับใน การดำเนินงานนะครับ ในสมเด็จพระเทพนะครับผม ข้างในจะมีร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าควายคะนองนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนเลย ถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ ถนนสุวรรณศรทางหลวง33นะครับ ช่วงกบินทร์บุรีสระแก้วนะครับ ถ้ามองทางขวามือเมื่อถึง สี่แยกไฟแดงศาลาลำดวน เมื่อตอนต้นคลิปแล้วนะครับ ก็ พยายามมองไปทางขวานะครับ ก็จะเห็น โรงเรียนการสอนกสิวิทย์ หรือโรงเรียนสอนควาย ซึ่งมี ที่ศึกษานะครับเกี่ยวกับการทำนาโดยใช้ควายนะครับ เป็นการสอนทั้งนักเรียนซึ่งเป็นเกษตรกร และก็บุคคลที่สนใจทั่วไปนะครับ นักเรียนน้องๆหนูๆก็สามารถมาติดต่อ แล้วก็โรงเรียนนะครับ ติดต่อเพื่อพาน้องๆหนูๆมา ศึกษาดูงานทัศนศึกษาได้นะครับ วันนี้ดูมีสาระนะครับ หรือว่าถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ก็มาทานกาแฟที่ร้านควายคะนองได้เลยนะครับ มีเมนู ชูกำลังนะครับ ทั้งบำรุงสายตานะครับ เพื่อไม่ให้ง่วงเหงาหานอนนะครับ เป็นกาแฟหรือจะเป็นชาก็ตามแต่มีอาหารให้รับประทานด้วยนะครับผม ก็ โปรโมทให้นิดนึง นะครับในเส้นทางสายนี้ ไฮไลท์ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าท้ายคลิปก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ตัว เทศบาลเมืองสระแก้วแล้วนะครับ ถนนช่วงนี้มีการปรับปรุงนะครับ พื้นผิว โดยทำทีละช่องทางการจราจรนะครับไม่ได้ทำทั้งถนน อย่างที่เห็นนะครับก็พอ สัญจรได้อยู่ ไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับ ก็ดีแล้วครับช่วงกุมภามีนา แบบนี้ก็ทำไว้ก่อน เมื่อถึงต้นเมษากลางเมษาช่วงสงกรานต์นะครับที่มีการเดินทางมีการจราจรคับคั่งก็จะได้พร้อมในการให้บริการ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ